ไปให้พ้นไม่ต้องมาดูแลฉันฉันไม่ใช่คนพิการ
ดีครับ
ฉันบอกให้ใส่หัวไปไง
เดี๋ยวฉันจะไปดูงานที่ต่างจังหวัด 3-4 วัน ระหว่างนี้ก่อนผ่าตัด ก็ฝากดูแลลูกสาวฉันด้วยแล้วกัน
ฉันไม่ได้ต้องการใครมาดูแล
ทำแม่มาดูแลเธอซะหน่อย
นี่ หิวแล้วอะ
ในห้องครัวมีของกินนะไปหากินเองเลย ว่ารูปเธอเหรอ
นี่นายจะทำอะไรอะ เอามือออกเดี๋ยวนี้เลยนะ นาย
มานี่มา
เฮ้ย นี่นายพาฉันไปไหนนาย นี่นายทำอะไรของนายเนี่ยฉันจะให้แม่ฉันไล่นายออก
นี่
นายเป็นบ้าไปแล้วเหรอฉันทำไม่ได้หรอก
นั่งลง นั่งลง เท้าตรงนี้ ทำได้นะ แค่กล้ามเนื้อหดตัวเอง ค่อยๆขี่ไปข้างหน้า แล้วฉันประคองเธอเอง ไป เห็นปะไม่เห็นยากเลย เร็วอีกไปเร็วอีก เร็วอีก
มาสาย20 นาทีเนี่ยนายโดนหักเงินแน่ นี่ นายไปทะเลาะกับคนอื่นมาเหรอ
ไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ
ทำไมต้องมาทะเลาะกับคนอื่นด้วยอ่ะมีอะไรทำไมไม่บอกฉันอ่ะ
ก็บอกไปแล้วไง ว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ ลูกคุณหนูอย่างเธอนอนอยู่บ้านสบายๆไปเถอะไม่ต้องมายุ่ง
นาย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เนี่ย มันเป็นหมารับใช้คนพิการเหรอ ได้ข่าวเนี่ยดูแลลูกคุณหนูด้วยเนี่ย ลูกพี่ อย่าไปอยู่ใกล้มันนะ เดี๋ยวหมารับใช้มันจะกัดเอา <laughs> เฮ้ย เอา
ได้เวลาเลิกงานแล้วไปก่อนนะ
ฉันซักเสื้อให้นายแล้วนะ เหม็นมากเลย
ไปก่อนนะ
เย้ ซิ่งไปเลย นี่นายฉันขอปั่นบ้างสิ
ค่อยๆขี่ล่ะ ระวัง เฮ้ย
ตื่นแล้วเหรอครับ คนไข้สลบไปหลายวันมากเลย แต่ช่วงที่คนไข้สลบไปเนี่ย แฟนคนไข้มาดูแลดีมากเลยนะครับ
แฟนเหรอ
ใช่ครับ เพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นี้เอง หมอมีข่าวดีจะบอกคนไข้ด้วยนะครับ การผ่าตัดของคนไข้เนี่ย ผ่านไปอย่างราบรื่นมากครับ คนไข้ไม่ต้องนั่งวีลแชร์แล้วนะครับ แต่ยังไงก็พักผ่อนเยอะๆนะครับ เออคนไข้ครับ
ไหนบอกว่าวันนี้จะพาเขาไปดูหนังไง
แต่ว่าเขายังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลย เดี๋ยวไว้พาไปชดเชยทีหลัง
ฉันไม่ต้องการนายละ นายออกไปเถอะ ฉันคิดว่านายจะให้ชีวิตใหม่กับฉันได้อะ แต่สุดท้าย นายมาตีสนิทกับฉันทำไมวะ
มันก็แค่งานนะ
นี่แกยังไม่ไปไหนอีกเหรอ เป็นเพราะแกเกือบทำลูกสาวฉันซวยแล้ว ออกไปได้ละ ไสหัวออกไป
ขอบคุณมากนะ ที่มาช่วยในวันนี้
แกจะให้มันจบแบบนี้จริงๆเหรอ
นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ ลูกสาวฉันเกือบตายเพราะแกแล้วนะ เดี๋ยวฉันโอนเงินเดือนให้แก แล้วแกก็ไสหัวออกไปซะ ฉันให้แกมาดูแลลูกสาวฉัน แต่แกกลับคิดไม่ซื่อ คิดว่าตัวเองมีปัญญาเลี้ยงดูลูกสาวฉันได้อย่างนั้นเหรอ
อย่างน้อยผมก็รู้ดี ว่าจีนเขาต้องการอะไร ไม่เหมือนคุณ สายเลือดเดียวกันแท้ๆเนี่ย แต่ไม่รู้อะไรบ้างเลย
ไสหัวออกไปเลย เฮ้ย
แต่ว่า
ช่างมันเถอะ ไปก่อนนะ
เทน แกไม่เสียดายเขาจริงๆใช่ไหม ที่พาเขาไปอ่ะ
เธอถามว่าทำไมฉันถึงตีสนิทกับเธอใช่ไหม ก็เพราะว่าฉันชอบเธอไง ไม่เสียดายหรอก แต่โคตรเสียใจเลยว่ะ
ฉันซักเสื้อให้นายแล้วนะ เหม็นมากเลย ซิ่งไปเลย